สงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศกัมพูชาพฤษภาคม2522ชาวเมรนับแสนต่างหนีตายข้ามพรมแดนไทยเข้ามาโดยไม่รู้ถึงชะตาและอนาคตมันสุดๆเลยบอกว่าสิ่งนี้อย่ากเกิดขึ้นกับคนไทยสิ่งนี้อย่ากเกิดขึ้นกับประเทศไทยเลยเพราะมันเห็นแล้วม,มันเศร้าจริงๆ สีหน้าทุกคนมันหมดหวังแล้วมาแบบมันตื่นตระหนกหมดเลยสมัยนั้นก็จะมีการผลักดันแม่ขเขมรเข้ามาในประเทศไทยต้องผลักออกไปนะคะท่านรับสั่งว่าทรงทำไม่ได้เพราะทรงเป็นองค์สภานายิกานะคะสปา์ขาชาติไทยท่านรับสั่งว่าเมื่อเข้าเดือดร้อนหนีร้อนมาพึ่งเย็นท่านต้องให้เขามาท่านถึงไปเปิดศูนย์ที่เขาลานชาวขเขมรที่อพยพลงมาเนี่ย บ้านแตกสแลกขาดมาอย่างเด็กอ่อนๆน,นี่ก็หนังหุ้มกระดูกพระองค์ท่านถึงได้เสด็จไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองท่งเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไปอย่างที่เราคาดไม่ถึงให้เตรียมไปขึ้นเครื่องบินไปตอนนั้นไม่ค่อยเข้าใจว่าจะนําไปทรงทําอะไรนะคะพระองค์ท่านทรงชงนมให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะส่งสอนเลยว่านมเนี่ยต้องเจือจางที่สุดถ้าใช้นมเข้มข้นอย่างที่ระบุอยู่ตามกล่องนั้นๆเนี่ย จะทําให้เขาเกิดการสำลักและเขารับไม่ได้ร่างกายจะต้องค่อยๆเจือจางไปก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มถึงได้คิดกันวอาเนี่ยทรงเป็นพระมารดาโดยแท้จริง